ตอนนี้เราผู้เสียหาย400กว่าคนแล้วค่ะในก็อยู่ในกลุ่มด้วยนะผู้เสียหายอ่ะจ่ายไปเท่าไหร่ของดนัย 25,000 เรียกว่าขายฝันดีกว่า คือ เขาทำให้เรารับรู้ว่าความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จเหมือนเขามี10 ล้าน100 ล้านเนี่ยมันเป็นความเป็นไปได้ที่สูงมาก แล้วก็ บริษัทเขาก็โออา ใหญ่โต เงินหมุนเวียนก็หลายพันล้าน ดารา นักแสดงหลายคนก็มาร่วมเป็นบอส มันทำให้มองว่าธุรกิจเนี้ย รุ่ง เป็นใครใครก็อยากลงทุน เราอุตส่าห์คุยให้เขามาต่อร่วมธุรกิจต่อจากเราอะแล้วสุเนี้ยพี่คิดไปข้างหน้าเลยแบบ แล้ววันข้างหน้าที่อีมัน ขายไม่ออก แต่เราต้องดูแลเขา upline ก็ต้องดูแล downline อยู่แล้ว downline ขายไม่ออกมันก็เครียดไปด้วย แล้วถ้าเรามี downline ต่อต่อต่อเยอะแล้วแบบ ทุกคนก็โหมกระหน่ำมาที่เราให้เราช่วยเราจะช่วยยังไง เราจะมองไปข้างหน้าแบบนี้ก็ ไม่ทำต่อละ ไม่ทำเลย เครียด ตอนนี้เราผู้เสียหาย400กว่าคนแล้วค่ะในก็อยู่ในกลุ่มด้วยนะผู้เสียหายอ่ะ แต่นายยังไม่ได้พิมพ์อ่านอย่างเดียวนะในอ่านอย่างเดียว อ่านอย่างเดียว เสียหายไปเยอะไหมคะ ยิง ad ครั้งละ500ประมาณยิงประมาณเดือนเดียวเองค่ะจ่ายไปเท่าไหร่ของดนัย 25,000 25,000เป็น supervisor มีบอสติดต่อมาคุณไม่มีค่ะ เราฉลาดน้อยเลยไม่โดน เห็นใจผู้เสียหายทุกคน สาวกเขาเยอะแม่ กฎหมายบ้านเราเอาผิดคนรวยไม่ได้ เขาหลอกแบบไหน เรียกว่าขายฝันดีกว่า เรียกว่าขายฝันดีกว่า นะฮะ คือ เขาทำให้เรารับรู้ว่าความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จเหมือนเขามี10 ล้าน100 ล้านเนี่ยมันเป็นความเป็นไปได้ที่สูงมาก นะฮะ แล้วก็ บริษัทเขาก็โออา ใหญ่โต เงินหมุนเวียนก็หลายพันล้าน ดารา นักแสดงหลายคนก็มาร่วมเป็นบอส มันทำให้มองว่าธุรกิจเนี้ย รุ่ง เป็นใครใครก็อยากลงทุน นะ แล้วมันโดนหว่านล้อมด้วยอ่ะ แล้วแบบ ทุกคนสติไม่อยู่ สติในไม่เหลือ อยากแต่ลงทุน อยากแต่ลงทุนอยู่อย่างนั้นแหละ ขายฝันคนรวยคือบอส คำพูดที่จำได้เลยคือ ถ้าใครเคยเรียนนะ คำพูดที่เขาชอบพูดเลยคือ ออนไลน์ ไม่ใช่ทาง เลือก แต่เป็นทางรอดและตอนนั้นเป็นช่วงโควิดและลอกแรกไง ทุกคนแบบโอ้คำพูดดีว่ะขยัน10ที่ ขยันอะไรนะ ผิดที่10 ปีก็ไม่รวยจะประชุมไม่ได้ประชุมในซูมถูก ใช่เลยคุณไอมูบอก ออนไลน์ เดี๋ยวนี้มันต้องขายออนไลน์ท่านออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกนะแต่เป็นทางรอด อยากเดินต่อไหม อยากเดินมาทางเรา เพราะเราคือทางรอด และตอนนั้นทุกคนก็อยากไปต่อ กำไรปีนั้นปีที่เกิดโควิดระลอกแรกกำไรปีเดียว188 ล้าน กำไรปีอื่น10แค่ประมาณหลัก10 ล้าน คือทุกคนเอาแบบ เอาเงินเก็บมาลงทุนตรงนี้หมด เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วช่วงโควิดรอบแรกด้วยทุกคนมึงตื้อ แล้วมีความหวังจากเจ้าแม่กวนอิมมาองค์หนึ่งแล้วดาราเต็มไปหมดเลยเฮ้ยแล้วก็หวังนะฮะ เขาไม่ได้สอนให้ขายสินค้าแต่หาใช่ เขาหากินกับวิกฤต โดยตอนส่วนมากจะโดนตอนช่วงโควิด นะฮะ เขาลงไปเกือบล้าน คุณโม ลงเป็นล้านนึงเลยเหรอ คุณโมเป็นตำแหน่งอะไรอ่ะ จอง Impact ทุกเดือน โอ้โห คุณฉับปันก็บอกโดนช่วงโควิด ของยังมีในคลัง10 กว่าลังป๊อดได้เที่ยวต่างประเทศไหมคุณโม เป็นแกลนก็ได้เจอดาราเยอะไหม เข้างานไออีทุกครั้งไหมฮะโหนี่ฮะ ร้าน กองเป็นเงาะเน่าเหมือนกัน10 กว่าลัง โอ้ ก็โหคนเดียวทุกคนคนเดียวแล้วคนอื่นอีกอะคือแบบประชากรในประเทศไทย70 กว่าล้านคนแต่ในว่าต้อง50 กว่าล้านคนนี่ต้องโดนยิงแอดมาต้องเห็นนะต้องเห็นนะไอ้เรียน98 บาทเนี่ย แล้วทุกคนมันจะต้องแบบ200,000 อัพ ขึ้นเกือบทุกคน 25,000 นี่ส่วนน้อยเพราะส่วน 25,000 ได้กำไรน้อย ต้อง200,000 up เป็น dealer 250,000เราได้เจอดาราเยอะ แล้วคนสำเร็จมีเยอะไหม กี่โมง คนสำเร็จคือคนกลุ่มเดิมๆ กลุ่มเก่า สำเร็จแต่พวกมันกลุ่มเดิมไม่กี่ร้อยคนอยู่อย่างนั้นแหละ เธอ บอสแต่ละคนเขาชอบแบบไปออกอายุน้อยร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย อายุน้อยร้อยล้านแล้วก็ ให้ มันเหมือนกับแบบหลอกซ้ำ หลอกซ้อนอ่ะสมมุติเราไม่ยอมลงทุนกับเขาในการเรียน3วันแรก98บาท ไม่เป็นไร ไถมือถือไป อายุน้อยร้อยล้านอ้อยมาอีกแล้ว ฟังดูโดนหลอกอีกซ้ำโดนกล่อมอีกรอบนึงไปรายการนั้นเอาอีกแล้วซื้อโฆษณาช่องรายการนั้นเอาอีกแล้วอีดาราคนนั้น ขับรถขึ้นทางด่วนเอาเห็นอีกแล้วดารา5คน มึงซ้ำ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 อยู่อย่างเงี้ย ใครจะไม่ลงทุนวะ <laughs> หันไปไหนก็คือแบบ มันติดตามกูทุกฝีก้าวเลยอ่ะ แล้วใครจะไม่ลงทุน <laughs> แล้วอย่างนี้ จะไม่เรียกว่าหลอกได้ยังไงอ่ะจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ เราเข้าใจว่านะเราเข้าใจว่า <laughs> เราเข้าใจเราแบบนี้นะ ดาราเขามาขายด้วยดาราเขาไม่ได้ขายด้วยค่ะเขาไม่ขายค่ะนะฮะ เขาไม่ขายเขาน่าจะมีค่าตัวของเขาแล้วก็ อย่างอื่นอีกไม่ทราบนะฮะเพราะว่างานอีเวนต์จะมีทุกเดือน ทุกเดือน ดาราก็มาทุกเดือนนะทุกเดือนแทบทุกอาทิตย์ดีกว่า นะก็มีค่าตัว ไปนั่งฟังคนนั้นประสบความสำเร็จไปเที่ยวเมืองนอก แอมเบสมัคร900ซื้อของ อยากรู้ใครชวนคุณคริสโตเฟอร์แฟนเขาใช่ไหม ดาราเขาน่าจะรู้จุด ดารา ดนัย ตั้งข้อสงสัยว่ามันจะ มีมากกว่าค่าตัวไหม ไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือไม่ผิดนะฮะ แต่มันทำให้ เรา ขาดเหตุผลในการเชื่อคือมันทำให้เราเชื่อสนิทใจ ยิ่งดาราดังมากแค่ไหนทุกคน เราก็คิดอยู่แล้วว่าโอ้ดาราดังขนาดนี้เขาคงตรวจสอบกันมาเรียบร้อยเขาคงไม่ทำให้เราผิดหวังหรอก อะไรอย่างเงี้ยและดาราหลายๆคน ทุกคนต้องเข้าใจครับต้องเข้าใจ feel ว่าเข้าไปนั่งประชุมแล้วโดนบิ้วเป็นยังไงทุกคนจะเข้าใจว่าเราไม่ใช่คนโง่ <laughs> เราเป็นคนที่มันไม่มีสติใครเคยเข้าไปฟังอบรมไม่ว่าจะอบรมอะไรก็ช่างถ้าหลวมตัวเข้าไปอ่ะ เราจะรู้เลยว่าอีดอกขนาดกูเป็นกูว่ากูไม่ใช่คนโง่นะเนี่ยทำไมกูเคลิ้มไม่ถึงขนาดเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไร เนาะ เออ แล้วพลังบวกเต็มไปหมดเลยแบบ อีเหี้ยนั่นก็สำเร็จอีสัตว์นั่นก็สำเร็จอีนั่นก็ <laughs> แล้วกูจะไม่สำเร็จเหรอ <laughs> เดินออกมานี่แบบ สมองเบลอหมดเลยอะ เราทำได้เราทำได้เราทำได้ คือมันคล้ายๆม็อบเหมือนกันเนาะเวลาเราไปม็อบอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นม็อบในมหาวิทยาลัยหรือม็อบอะไรก็ช่างอะไรเงี้ยจากที่เรามีแบบเราก็ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมอะไรหรอก แต่พอมันมีคนเยอะๆที่เห็นต้องพ้องกันแล้วมันมีคนบิ้วหัวใจมันเต้นแรงแล้วความ เห็นด้วยความ agree ไม่รู้มันมาจากไหนเพิ่ม 2-3 เท่าอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหม คือมันบิ้วก็ได้เขาเรียกว่า อุปสมบทหมู่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อุปทานหมู่ อุปสมบทหมู่ก็ปลงผมนะคะ <laughs> ถ้าคนเคย ถ้าเคยคนเคยหลงเข้าประชุมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนองค์กรไหนนะ น่าจะรู้ feel นี้ดีน่าจะรู้ feel นี้ดี นี่มันเล่ห์ลวงในชีวิตจริงพี่คิดไงกับคำว่าไม่สำเร็จคือคนที่อู้ทำไมจะไม่ทำ ทำสิ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินไปลงให้ชิบหายเหรอ โพสต์จนเพื่อนรำคาญโพสต์จนเพื่อนบล็อก อีนี่มึงจะโพสต์ขายทุก10 นาทีเลยเหรอ หน้าวอไม่มีเหี้ยอะไรแล้วมีแต่โพสต์ขายของ ถามว่าเคยโพสต์ขายของในแอปฟ้าไหมคนกดไล่ถึง10ไหมไม่ถึงยิ่งเพื่อนเนี่ยไม่มีใครซื้อหรอกคนขายออนไลน์จะรู้ดี ลูกค้าคนแรกเรามักจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักหรือใครก็ไม่รู้ ก็ต้องยิงแอดอีกแล้วถูกไหม <laughs> จ่ายเงินอีกแล้วถูกไหม ทำไมจะไม่ทำ ไม่ทำแล้วกูจะสมัครทำไม ก็มันขายไม่ได้ เพื่อนก็ไม่อุดหนุน ยิงแอดผีซื้อยิงแอดแพงมากเลยโอ้โหมีคนถ่ายรูปกับรถหรูต้องลงทุนท่านอุ๊ย อันนี้พูดทั่วๆไปนะ พูดทั่วๆไปนะ รถหรูเงิน ล้านอะไรเงี้ยมันเช่าได้ทุกคน มันเช่าได้ เป็น background เอาไปยิง ad ต่อว่าเราได้จริงอะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้มันก็มีอยู่ในสังคมไทยทุกคนก็น่าจะรู้ดี ของตรงปกตรงปกของเขาดี ของเขาดีค่ะไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีของเขาดีส่วนผสมดี แต่เขาไม่โฆษณาเขาไม่ยอมทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขา ติดอยู่ในตลาดในฐานะที่ทำให้คนรู้จักทั่วไปว่าไปขายให้ใคร เธอสบู่เบนเน็ตไปขายให้ใครก็จะขายได้เลย ไอ้สบู่ก้อนเนี่ย เพราะอะไรเพราะคนรู้จัก <laughs> ถูกไหม ขายสบู่ยังจะมีอนาคตมากกว่าขายของของมืออีก <laughs> แต่เขาไม่ทำให้ประชาชนคนไทยส่วนมากรู้จักเพราะฉะนั้น ไม่รู้จะขายให้ใคร คุณดนัยรุ่นไหนเรายุค10 ปีที่แล้วดนัยรุ่น4 ปีที่แล้วเป็นรุ่นโควิดและลอกแรกอันนี้ตั้งข้อสังเกตเหมือนเอาของ มาเป็นตัวกลางเฉยๆว่าฉันมีของนะ เฉยๆแต่ฉันไม่ตั้งใจจะขายให้ใครหรอก กูจะเอาเงินมึงของเป็นตัวกลาง ถ่ายเทถ่ายเทถ่ายเทแค่นี้ ไม่ต้องตั้งใจใช้หรอกแค่หาคนมาต่อแล้วเอาของไปปล่อย แล้วเรากินเงินกันเป็นขั้นบันได หรือเปล่า เอาง่ายๆ ทุกคน ดารา ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ เคยโพสต์กับผลิตภัณฑ์ของเขาลง IG โอ้ย หรือแอปฟ้าหรือทางไหนบ้างหรือเปล่า เพื่อที่จะโฆษณาว่าตัวเองหรือเปล่า มีไหม ไม่มี เห็นแต่เป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อะไร มันต่างจากสมัยก่อนยกตัวอย่างคุณแอนทองประสม และเป็นพรีเซนเตอร์สมูทอี เราก็จะเห็นทางเขาถ่ายคู่กับสมูทอีไปไหนก็จะแบบโพสต์เรื่องกับสมูทอีตอนนี้ใช้แล้วนะเอาวางไว้โต๊ะเครื่องแป้งบ้างอะไรอย่างนี้บ้างอะเรารู้ว่าคุณแอนทองประสมเป็นพรีเซนเตอร์ของสมูทอีตอนนั้น และอีพวกนี้มันเป็นพรีเซนเตอร์ของอะไรไม่รู้เป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัท หานักลงทุน หรือเปล่า กำลังสร้างชื่อเสียงให้บริษัทอยู่หรือเปล่าเพื่อหลอกนักลงทุน ใช่ไหม หรือยังไงนี่ตั้งคำถาม เพราะเรามาลงทุนก็เพราะดารา 250,000 คนมีอายุโดน สังเกตว่าคนในเมือง ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขาชอบยิงแอดมาต่างจังหวัด คนต่างจังหวัด คนที่แบบว่า เธอเขายิงแอดมาว่าไงรู้ไหม ทำงานที่บ้านก็รวยได้ ไอเราขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกวันออกบ้านทุกวัน ไม่รวยแต่นี่บอกทำงานที่บ้านก็รวยได้เพราะเรามีองค์กรที่มั่นคงและมีบอส ดาราปึ้ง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  แค่เรียนกับเรา98 บาทโอ้โห กูเงินเดือน15,000ขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานกูไม่ไปแล้วกูควักเงิน98 บาทมาเรียนดีกว่า ทำงานที่บ้านสอนจับมือทำ ปีหนึ่งก็สามารถมีเงินได้แล้ว10 ล้านโห หูผึ่งสิ โชว์แต่คอร์สเรียน ไปออกรายการก็ หานักสอนออนไลน์เนี่ยเรามีคอร์สสอนออนไลน์นะวันนี้สำหรับ500ท่านแรก จากมูลค่า 4,699 บาทนะฮะถ้าคุณติดต่อมาภายใน3 นาทีนี้นะฮะ ลดเหลือ98 บาท สินค้าคืออะไรไม่รู้ พอไปเรียนปุ๊บ อ้าว เจอสินค้า สรุป อ้าวเหรอ <laughs> สรุปกูต้องเปิดบิลใช่ไหม แล้วไม่บอกตอนโฆษณาในทีวีอ่ะ ว่าจะให้กูไปขายสินค้าแล้วไม่บอกอ่ะ อันนี้หลอกลวงกูไหมเนี่ย ตอนแรกมึงจะ สอนอบรมคอร์สออนไลน์เฉยๆไม่ใช่เหรอ ก็ตอนมึงนั่งอยู่ในทีวีอ่ะ ไม่มีผลิตภัณฑ์มาวางเลย แล้วกูหลงเข้าไปเรียนแล้ว อ้าวสุดท้ายขายของเหรอ ต้องเปิดบิลเหรอ อ้าว ไม่ตรงกับที่พูดนี่หว่าดอทเข้าดอทคือใครคะ เขาบังคับโอ้มันไม่มีใครบังคับเราได้หรอกค่ะนะฮะ เขาบังคับเราไม่ได้หรอกค่ะแต่เขาครอบงำเราได้ค่ะทำให้เราแบบ เขาเล่นกับ สันดานดิบของมนุษย์ทุกคนมีสันดานดิบหมดค่ะสันดานอยากมีอยากได้ความโลภ ความอยากสบาย และใส่ความเป็นไปได้ให้สูงสูงพอครอบงำได้แล้วเนี่ยเขาจะใส่ข้อมูลอะไรไปก็ได้ค่ะนะมันเราไม่มีสติแล้วและแต่เรายังมีความโลภความอยากความมีความอยากรวยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็ต้อง ลงทุนละค่ะ นะฮะเราไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนี้ไปตอนนั้นนะคือแบบโห ก็มันน่าเชื่อถือมากนะฮะ น่ากลัวโทรจิกเป็นไก่เลยตื้อโทรจิกให้สมัครยิ่งกว่าเจ้าหนี้อีก